ครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องปี2565เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้มีนัดครับผมสายๆแล้วล่ะครับพี่น้อง อาจารย์แว่นบอกว่าเอาพะเนียดมาแก้ครับผม เอาพะเนียดมาแก้ครับ แก้แบบใด คอยไปติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปครับผมไปบ้านอาจารย์แว่นกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพะเนียดไปแล้วแก้ครับผม มาหอดบ้านอาจารย์แว่นครับผมอาจารย์แว่นครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ FC อาจารย์แว่นทุกๆท่านเนาะครับสวัสดีปีใหม่น้ำเนาะอาจารย์แว่นเนาะ
วันนี้มาแก้ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม
เอาพะเนียดมาให้อาจารย์แว่นแล้วแก้ให้ครับพี่น้อง ระหว่าง อาจารย์ดีเจ้าพะเนียดมาเด้อผมสิเฮ็ดอันนี้ให้ซั่นว่าจักเราสิเฮ็ดแนวใดบุครับ ว่าบ่อยากให้มันลั่นฟรีว่าซั่นว่าความหมายของเรา ครับ
แต่งใหม่ครับวันนี้ครับ
มาแต่งใหม่ครับผม
<laughs> ใส่
บ่ทันได้สะเลยจักโตดอกครับกับมันก็ บ่ค่อยได้ออกต่อนก
อยากการอยากงานเนาะคือว่าล่ะ
ครับมันยากมื้อนี้ก็เข้าไปช่วงเช้าก็เข้าไปเบิ่งงานก่อน เคลียร์นั่นแล้วก็จั่งค่อยนั่นครับพี่น้อง
ก็สิแก้ใส่นี่ครับผม บ่มีฟรีครับรันบ่มีรันฟรีครับ
อ๋อครับ
แก้มนี่ครับผม
แก้ใหม่นะพี่น้อง เป็นใดอั่น คิวพะเนียด
โอ้อยู่เนี่ยกับพี่หลายอยู่ครับผม คือเก่าล่ะต้องมาแต่จะจำบ่ได้ครับต้องบ่ได้เป็นห้องบ่ได้บุญอีหลีเลยครับ <laughs> ทึกจดทึกบ่จดครับ
<laughs> จดไว้ เออ
ลังเสียพูดยังว่าท่วมช่วงนี้ก็เอาไปเลยครับสำหรับ ช่วง ต้องนั่นแหละครับเอ้ยไม่ก็บ่ค่อยมีครับไม่ก็หายากตรงนี้ บ่มีไม่ครับ
เนาะอาจารย์แว่นเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอาจารย์แว่นผู้ใดรอก็รอเนาะครับมันเพราะว่ามันเป็นงานเฮ็ดในเป็นงานใน
ก็สิพาเพิ่น ครับผม
handmade เนาะพี่น้องนี่แหละ
ซุมือก็ไปส่งของเฮ็ดงานครับด้วยกันครับซุมือตรงนี้เริ่มมีงานแน่แล้วครับ
เริ่มมีงานพะเนียดก็พักไว้เฮ็ดงานหลัก
จบจากนี้ก็สิพาไปเบิ่งบ้านสร้างอ้วนครับผมกับสร้างเหม็น แล้วก็สิพาไปเบิ่งกระเทยต้อนก
ไม่ เนี่ย ผมเอานกออกมานำอยู่ตัวหนึ่ง อาจารย์แว่นว่า
ไป
พาไปล่องนกไม้แน่ซั่นว่า
พาไปเบิ่งกระเทยต้อนกครับ
ไปเล่นบ้านอาจารย์กระเทยอยู่ซั่นว่าโอ๊ยคือเว้าจังซั่นเนาะอาจารย์แว่น ว่าไปตะมันเลย นี่ครับเราใส่ตัวนี้นะพี่น้องใส่ตัวนี้กันลั่นครับผมเราว่ากันลั่น กันลั่นฟรี
ตัวนี้บ่มีฟรีครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่มีฟรีครับผม
เหยียบจังได๋ก็บ่เฮ็ดหนักปานใดก็บ่มีฟรีครับมันสิลักษณะนี้ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
ครับมันสิยกลักษณะนี้ครับ
มาเสริมไม้เสริมไม้แต่งไม้สองข้างนำ
เพราะว่าหลังผมเห็นมาสองหลังก็คือกันครับผม
ครับผมเอาครับพี่น้องให้อาจารย์แว่นแล้วแต่งให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยตามเบิ่ง
เดี๋ยว นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
เอา
อุ้ยหลังนี้บ่ได้เฮ็ด หลังนี้บ่ได้เฮ็ดครับหลังนี้บ่ได้เฮ็ด
มีหลายหลังดิเดี๋ยวนี้
อันนี้หลังเดียวของเพิ่นครับ
ดิโอ้นี่มีเจ้าของแล้ว
ทาง นี่ครับทางละเอียดพ้นท้องครับ
โอ
ส่งมาอื่นครับ
้ นี่ครับส่ง
อันนี้หนาฮักครับผม
โอ้ปรั
อันนี้ฮัก เดี๋ยว
บระดับได้ครับผม
อันนี้มีฮักมา เฮ็ด ที่แรกว่าสิใส่แล้วครับผมเดี๋ยวเพิ่นอยากใหญ่เพิ่นก็เล่นญาติ
นี่ ครับโอ
เลยให้เพิ่น
้มีปรับระดับได้ หักข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งหรือหักสองข้างเป็นกระหังก็ได้แม่นบ่ครับ
อันนี้สองหนาฮักเบิดครับสองข้างครับเพราะมันเป็นกระหังครับอันนี้เป็นหนาฮักโดยเฉพาะ
เป็นสั้นหักสองข้างครับ
ครับผม นี่ครับ
สายหมอบยากงานครับมื้อนี้ บ่ได้มาผมก็
นะครับแกเพิ่นมีเจ้าของกันแล้วครับผม
โอ้
<laughs> มีเจ้าของแล้วเอาไปเทศให้เพิ่นแล้วหมู่บ้านนี่ละ
เอาไปเทศแล้วมั้งครับ
เทศแล้วมื้อนี้ก็สิยืมเพิ่นไปเทศอีก
มื้อนี้เอาไปเทศอีก
มื้อนี้ก็สิยืมมื้อนี้ครับ
เอาครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับให้เราเฮ็ดแล้วก่อนอันนี้
นี่นะครับ ครับผม เฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นนะครับก็จะได้พากันไป
ฮะ เอาไปเล่นจะเข้าเนาะจานแว่นเนาะว่างว่างครับสายแล้วล่ะพี่น้องประมาณเดี๋ยวนี้ก็4 โมงแล้วครับ
ไปจะข้าวครับผมเดี๋ยวแต่งเรียนก่อนนะครับข้าวเดียว
ผมออกมาหาเราเอาพะเนียดมาแต่ง พะเนียดมาแต่งอะไรนี่ก็เราว่าเดี๋ยวสิออกไปพาออกไปหาเล่นว่าซั่นว่าพี่น้อง พี่น้อง เสร็จไปแล้วสองข้างครับผมนี่
แต่ขานี้ตัดออกมาก็ได้ครับ
อันใดครับ
ฝั่งนี้ตัดไปตัดปลายมันออกไป
เอา
อันนี้ว่าเป็นอย่างนั้นบ่มีรันเป้าตัวนี้
ครับ ครับ
เพราะมันมีตัวซอยมันอยู่นะ
นี่ครับตัวนี้พี่น้อง
มันมีตัวซอย
อาจารย์แว่นแล้วเสริมให้ อันนี้อาจารย์แว่นสิตัดออกอีกเห็นบ่ครับ
ตัดปลายนี้นิดนึง
อ๋อตัดปลายนี้ออกแกน้อย
ตัดไป
ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง งานก็ยังเหมือนเดิมหลายเหมือนเดิม
แน่นนี่ก็แล้วครับ
<laughs> ยากยากยากครับ
ไม่ได้เห็นยังหรอกคือมือนี้ตัดในอย่างเดียวครับผม
นกก็บ่ได้เอาไปต่อ
นกกระบุมีเพิ่นให้เพิ่นเรียกตน เพิ่นเรียกตน
<laughs> นกอาจารย์แว่นได้มาใหม่ตัวหนึ่งครับพี่น้องเทพนมไปแล้ว
สัก ลงไปอยู่จังหวัดกาญแล้วครับ
เทพนมไปแล้วครับผม
กาญจนบุรี
ไปอยู่เมืองกาญแล้ว นะครับเดี๋ยวเรานี่แต่งพวกนี้ให้มันเรียบร้อย ดีๆครับพี่น้อง เราว่าค้อนผมมันตกข้างหนึ่ง ครับค้อนมันตกข้างหนึ่งเราเลยว่าเอาพะเนียดมาเด้อเอาพะเนียดมาแก้เราเลยวางสิครับ
เก๋ก่อนครับ
กับเฮ็ดสูตรไหมครับกันตกระวังที่ งานก็คือเก่ารับคือเก่าละเนาะอาจารย์แว่นเนาะ
ครับพอได้เฮ็ดครับ
รับคือเก่าพอได้เฮ็ดคือเก่าครับผม
ว่าแต่โควิดปีได้ขายดีเลยครับเนี่ยจะเป็นยังไง
นี่โอไมคอนมาอีกแล้วเนี่ยโอไมคอน
สุปีเด้อีหลีเด้
เออ
แล้วเป็นโควิดเป็นพะเนียดเนี่ยขายดีโลด
คนบ่เฮ็ดหยังแล้วก็ว่างกันแล้ว ว่างกับหาต่อนกกันตัว ออกป่าเท่านั้นแหละครับ
สุปีแบบว่าถ้าเป็นโควิดมาเนี่ยคนมาติ
ครับ
ไม่เข้าใจก็เจ้ากัน
ความสุขแต่ละคนเนาะอาจารย์แว่นเนาะ ความสุขโอ้ครับปั๊บ
โอ้แน่นอน
ปั๊บ
บ่ลั่นยังไงดอก เอาบอกไปเจ้าโอ้เขาอีก
ครับพี่น้อง ขุนศึกไหมครับขุนศึกไหมของอาจารย์แว่นเนาะครับพี่น้อง โอ้ปีก
ไล่เขาเนี่ยไล่เขา
คือกอดกันดีแต่ว่าฮะ
ยาก ไล่เขาเนี่ยเขายากครับ
ไล่เขาพะเนี่ยยาก ห่วยคือว่าจั่งซั่นครับ
มันจะจับเอาคนนี้ลังมือสูง
โอ้นก2 ปีแล้วเด้ครับ อุ่นไล่
อ่ะเสร็จครับผม
เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เนียน
เรียบร้อยแล้วที่นี่
จังหน่อยมันจะบ่ตรงมัน
ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาพะเนียดมาแก่เอาพะเนียดมาซ่อมครับ
เข้มครับเข้ม
แก่ไหมแก่ไหมเข้ม
เข้มครับรับเข้มเข้มงานจากของกันได้เข้มได้ครับ
สั่นว่า สร้างคนว่าเอามาเข้มเด้อเข้มได้นั่นนะอันนี้ตัดแล้วนะครับ
กันแล้วเสร็จแล้วเรีย้บร้อยแล้ว
โอ แจ๋ว
เอาสั้นๆมันยังมันต้องเอายาวดอกเหยียบปั๊บลันปั๊บ
นี่ครับ อยู่กับสางครับผมต้องตีสนิทสางไว้พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าอันใดมันบ่สวยเพิ่นก็ซ่อมให้ ครับ แก้ให้
ยังมาหนักยก
จานแว่น มื้อนี้มาแบบใดครับมื้อนี้
ครับวันนี้มาเยี่ยมบ้าน เซียนนกครับ
เอาครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับโอ้นกหลายครับพี่น้อง
จัด ครับครับ
นกหลายครับผม
นกหลายครับ เธอกินต้นไม้ก็หลายอยู่ครับผม
ครับ มื้อนี้สายแล้วพี่น้องก็เลยหาเอาเนียดไปซ่อมแล้วก็
หลายตัวครับ
มาเยี่ยมบ้านครับผมเยี่ยมบ้านอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งครับผมว่าเป็นอาจารย์ท่านใด
อันยายเจ้าคือบ่พาเขาไปเบิ่งบ้านบักว่าแล้วเจ้าไปซื้อเห็ดนกของได้บ่มันถูก
นี่ครับ นกเราก็ขึ้นซ่อมไว้ครับพี่น้อง
บางนั้นนกมันก็เข้าทาอยู่ได้ล่ะ
ซ่อมไว้
โอ้ อุ้ยหมาหายหมด อุ้ยหมาตัวนั้นเป็นตาย่านมันไล่
นี่ครับ
ไล่
เจ้าของนกครับผม
บ่รู้เลยเนาะว่ามีหมาเขาก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
หมางี้หมางี้เป็นตาย่าน
อาจารย์เอื้อยหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมอาจารย์เอื้อยหนุ่ยครับพี่น้อง ครับ
บ่ได้ไปตอนนอกมื้อนี้ก็ได้มานั่งเลือกกากเขาอยู่นี่
ทีม นี่ครับทีมงานคนที่รักนกเขาเนาะครับอาจจะบ่เคยเห็นเด้อครับ
หน้าไม้หน้าไม้
สั่งไอติม
หน้าไม้ครับผม
สั่งไอติมมาสั่งได้ครับ
อาจารย์เอื้อยหนุ่ยครับผม ผมที่เอา
มั กอยู่นกเขามัก
ครับ
เขาปลาตอนนกนี่ล่ะ
อาจารย์เอื้อยหนุ่ยมักมาตอนน้อยๆเลยบ่ครับ
แม่น ตั้งแต่น้อยๆเนี่ยมักสัตว์ปีกนี่มักเรื่องอันนกกระจิบกระจอกว่าแต่ว่าให้ได้โลกมันมามักเลี้ยงมาแบบนั้น
อืม
บัดนี้เราบ่มีโอกาสเพราะว่าสถานที่หม้องเราอยู่แด่อันนั้นแด่มันก็แต่ว่าก็เลี้ยงมาเรื่อยๆบ่เคยออกต่อจักเทื่อนะ
ครับ
สะสมมาขายไปแหน่แลกอันนี้อันนั้นอันนี้แน่นะนกน่ะมีอยู่นกนั่นแต่ว่านกบ่ค่อยเก่งดอก
ครับ แม่นบ่
<laughs> อาศัยคนเอาออกเก่งๆอันคันอัน
มีจักตัวอาจารย์เอื้อยหนุ่ย
สุดยอดนี่ก็มีอยู่2ตัวเท่านั้นแหละที่ออก
ที่เด็ดที่เด็ดแม่นบ่ครับที่เด็ด
ได้ที่เด็ด มีอยู่2ตัว นั่นแหละก็มีลูกป้อนลูกเอาเต่าเขามาเลี้ยงแน่แต่ละแต่ก็
อืม
หาฝึกก็มีอยู่หลายตัวอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้ฝึก
นกฝึกก็มีหลายตัวอยู่บ่ครับ
แม่นแต่ว่าเฮาเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาแน่ก็เลยปล่อยไปก่อน มีเวลาก็เอาออกแบบนี้แหละแบบที่เห็นนั่นล่ะมีเวลาก็เอาออก
อืม ครับ พี่น้องเราก็เอาฝึกไว้ฝึกกาดแดดเนาะเนาะเนาะอาจารย์เอื้อยหนุ่ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขออนุญาตเอิ้นอาจารย์เอื้อยหนุ่ยเด้อ
<laughs>
โอ้ แสดงว่าโอ้เราเบิ่งช่องผมกับสายหมอบอยู่ครับพี่น้อง
เบิ่งอยู่
เบิ่งโอ้ขอบพระคุณหลายๆครับผม
ติดตามทุก หน่วยงานหั่นล่ะก็เฮาก็บ่มีโอกาสที่ว่าสิได้พ้อบ่หั่นนะมื้อนี้เราบุกฮอดบ้านแหม
อาจารย์คิด ดีใจบ่ครับ
<laughs> ดีใจอยู่แต่ก็บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อนะก็เห็นแต่ในคลิปในอันนี้นะ
ครับ ครับผม
ก็เลยแปลกๆ อีกสภาพนึงแล้วอีกสภาพนึงอยู่บ้านก็แบบนี้ล่ะ
<laughs> ครับผมถ้าว่าสภาพไปป้าเด้
ก็อีกอย่างนึงนี่แหละแบบ ที่เขามานี่ล่ะแบบนี้ล่ะเขาก็เข้าป่าเขาก็
ครับผม
เซฟตี้ตัวเขาแน่หั่นนะ
โอ้แล้วที่นี่นกฝึกหลายบ่ครับอาจารย์
มีอยู่5ตัวนกฝึกพร้อมฝึก2กุก
สองกุกก็มี
นกหลาย
2กุก
โอ้นกเราหลายอยู่ครับ
ครับก็ได้เลี้ยงไว้
ครับเป็นอาจารย์เอื้อยหนุ่ยเนาะครับคำว่าเอื้อยนี่ครับ สองระบบ <laughs> นะครับค
มื้อนี้อืยากออกอยู่แต่ก็ออกบ่ได้เพราะว่าถ้าเขาสิเอาถังไอติมมาส่งก็บ่มาจักเทื่อก็เลยบ่ได้ออก
อ อืม
ก็เลยเอานกเข้าป่าไว้ก่อนนั่นล่ะ
ผมกับบ่มีเลยเพิ่นให้ตัวหนึงนกตอนเพิ่นให้มา
บ่
นั่นแหละเหียงข้างรถเดียวก็ป้อยอะไรเหียงกัน
ครับโอ้ส้
เลี้ยงตอนเพิ่นให้นก
นนั่นเด้ครับอาจารย์ส้นฟังทางในเด้ครับ
อันนั้นก็ต่อแต่ว่ามันเป็นนกมงคลน่ะเล็บขาว2กุกบักนั่นน่ะ2กุก
อ๋อ สองกุก
แล้วก็บักนี่ก็จะได้เฉลยว่าใหม่เมืองกาญพุ่นล่ะบักนี่แต่ว่ามันขึ้นแล้วก็เลยเอาเก็บไว้ก่อน
ครับ
นี่ล่ะเมืองกาญ
มีสองกุกแล้วก็มีเล็บแก้ว
แมน
เนาะครับมีเล็บแก้วเป็นความเชื่อเนาะครับเนาะ แล้วก็โอ้หม่องหอยนกแล้วหลายเนาะครับอาจารย์แว่นเนาะ
เบิ่งไม่ก้อนนก
เออ
ไม่ว่าไม่สาวเนี่ยไม่สาวโพสนก
ไม่ก่อนนกไม่สาว
ขี่ขโมยถึงว่ารักบ่ต้องคิดยากครับรักบ่ได้
บ่ต้องเลยบ่ต้องย่าน
โอ้อันนี้ไม่ปลดนกครับพี่น้องปลดนกเอานกขึ้นเวลาเอานกขึ้น
เดี๋ยวว่ามีปัญญาจะได้กินหรอกครับ
โอ้กินน้ำสีชมพูหมดแล้วแต่ละตัว
อืม
กินน้ำสีชมพูตรงๆเหรอ
ทำความสะอาดมื้อเช้านี่ล้างเมิดขี้เขือน้ำเนิบแปลนเฮ็ดให้ใหม่มีเวลาก็เฮ็ดให้เขานะ
ครับ เนาะเฮาฮักเนาะอาจารย์เนาะฮักแล้วก็เฮ็ดดีๆเนาะครับเนาะ
กาดน้ำกาดหยัง แม่นครับ แม่น
นี่แหละคนรักนะครับนี่คนรักนกเนาะครับประมาณนี้แหละ พี่น้องต้องเฮ็ดต้องบ่แม่น ผมอาจารย์อันที่ผมตั้งชื่อให้ค่ายวังน้ำเขียวบ่ได้อยู่วังน้ำเขียวเด่นกระป๋องน้ำเขียวเป็นขี้กระยื้อ
โอ้ <laughs> บ่ได้ล้างจักเทื่อเลยบ่
<laughs> เอาฝากหาอาจารย์อันเนี่ยเดี๋ยวเจอกันมาเนี่ยอาจารย์
ก็เลยกระป๋องน้ำเขียว แล้วอยู่แถวนี้บ่
แมนจะอยู่อ้อมใหญ่นี่แหละอาจารย์อัน
โอ้ โอ้คันมีโอกาสก็พ้อกันเด้ออาจารย์เด้อ
เออ
<laughs> อาจารย์ป๋องน้ำเขียวบ่ <laughs>
อาจารย์สายหมอบ
นวลนางนวล
เออ
จะ
ทำความสะอาดให้เขาแน่
เออบอกเลยอาจารย์สายหมอบ
เออ อาจารย์สายหมอบบ่เออไม่โอกาสเดี๋ยวพอหนากันเนาะ
ครับ
ได้ไปร่วมงานกันบัดทีนี้
อืม
<laughs>
โอเคล่ะครับที่นี่ เดี๋ยวสิไปเอ้ยไปน้ำซะไปหยังมื้อนี้แหมออกไปเล่นป่าจะเข้า
โอ้บ่ได้หรอกเพราะว่าถ้าถังสองคืนแล้วเป็นสนิมคักถังไอติมหั่นบ่มาส่ง เหมาตั้งแต่มื้อวานเมื่อวานตอน8 โมง
เขาหมอไปบ่
แล้วเมื่อคืนเนี่ยผมก็นั่งถ่ายจน3 ทุ่มว่ามื้ออื่นที่ออกไปตอนนกนี่ล่ะแล้วก็เงียบแล้วก็ไลน์มาบอกว่าไอติมบ่ทันเมิดแล้วก็รอทันมื้อเช้าเด้อ
โอ้คัน
ครับ
ก็ยังเงียบนี่อีกเกิ่งมื้อแล้วนี่
เฮ็ดหยังเนี่ย
ตัวคัน
เลือกกากเข่านี่ข่าวเพิ่นฝากมาจากบ้านนอกแล้วบัดนี้กากแดเม็ดหินเม็ดอันนี้แดเลยเก็บออกมีเวลานะ
ครับ อาจารย์มักนกเนี่ยครับมักแบบใดครับผม
นกบ่
นกเขาใหญ่เฮาเนี่ยอาจารย์มักแบบใดมักนกคารมมัก นกเสียงใดจังซี่นะครับ
โอ้ แม่นๆคันเป็นนกเขาใหญ่ในอุดมการณ์ในคตินี่ก็มักคารมนี่ล่ะเพราะว่า
อาจารย์ ครับ อืม
เป็นคนที่มักแบบ คันนกบ่เล่นบ่นี่มันก็บ่แม่นเพราะว่าเฮาเดินสายนี่แล้วก็คือต้องมักนกที่ว่าคารมดีๆแน่แล้วก็อัน
อืม
เฮาก็ต้องฮักมันมันก็ต้องฮักเฮาแบบเฮาไปไสไปกันแบบนี้นะ
ครับใจถึง
แม่นบ่แม่นว่าเอามาแล้วก็ยังดิ้นปัดๆๆนี่มันก็บ่แม่นเพราะว่า
ปล่อยบ่อาจารย์ปล่อยบ่
<laughs> มีปล่อยไปก็หลายโตอยู่มีไปป่าแล้วก็ขึ้นก็ไปในโฮมผ้าซื่อๆก็ปล่อยก็มี
ปล่อยข้าพเนียดเลย
ปล่อยเลยเอาพะเนียดเปล่ากลับบ้านก็มีรถก็มี
ไป นี่นี่นี่ครับนี่
<laughs> รถก็มี
<laughs> เออ
บ่ได้ว่าจับฟาดจับหันจับนี่บอกคือเขาบ่อยากอยู่ก็ปล่อยไปโหลดธรรมชาติไป
ครับผม
เอาพะเนียดเปล่ากลับบ้านก็มี
ครับ
มีอยู่
แล้ววันนี้อาจารย์เอ้ยหนุ่ยมักนกเสียงกลางหรือเสียงน้อยหรือเสียงใหญ่
กลางๆครับ
กลางๆเนาะ
ครับ
คือกันเลยครับผมก็มักกลางๆใหญ่หลายก็
เสียกลางๆใหญ่หลายก็บ่นอก
นกป่าก็บ่กล้า
แต่ว่าอันลูก ป้อน กำลังจะขึ้นกำลังอันเป็นนกฝึกนี่ก็เสียงน้อยๆอยู่
ครับ
สองกกสองโตมีอยู่คู่มือแต่ก็บ่ทันได้ฝึก
ครับ อืม
มันก็ขึ้นแล้วล่ะ
เอามาได้ใส่ เอามาได้ใส่
สวนหมักชมพู่พุ่นละมาทั้งพุ่นละตั้งแต่ปีก่อนพูดนี่ก็ได้
นี่
สวนหมากต้องปากอ่าวนะครับทั้งปากอ่าววะอืม
ขวบแล้วเด้ แมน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 
แม่นเนาะอาจารย์แว่นทั้งปากอ่าว
แมน นั่นล่ะ มันก็ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันได้ขวบแล้วก็ยังบ่มีเวลาฝึก นี่เด้นี่บักที่ว่าอยู่ใกล้ๆเสา
โอ้
มาได้ก็ลูกป้อนผมได้หั่น
ตัวนั้นนะครับ
แมน
อืม
ถามบักคารมมีบอกก็มีอยู่น้อยๆบักนั่นน่ะ
ธรรมดาเนาะ
นี่ครับ
แมน
คือว่าเขาเลี้ยงว่าไรมันเขาไปพอมันเลี้ยงเลยเนาะเลี้ยง
หองครับพี่น้อง
แมน
ว่าไรครับ
กงหลักเฮ็ดเองบ่ครับหรือ
แมนอันนี้
โอ
ไป้ ซื้อ
ไปอยู่ครับ
ที่แรก เลี้ยงที่แรกก็ซื้อกรงแบบนี้แหละบัดทีนี้
ครับ
เอาสั่งมามันก็กว่าที่มาถึงแน่แล้วก็มาถึงเฮาก็อันหักแน่ฉีกแน่ก็เลยว่าเออนี่แหละก็อยากเลี้ยงแล้วลองศึกษาเบิ่งในคลิปนั่นแหละอาจารย์หลายๆคนนี่ก็เบิ่งเฮาก็มาศึกษาแล้วก็เฮ็ดเอาซื้อลวด
ครับ
อ๋อนี่
ซื้อ
ครับ
อันนี้600 พวกเขาซื้ออยู่
ตะแกรงพัดลมมาเฮ็ดเอาก็มันก็ใส่ได้อยู่
ครับ
ก็เลยเฮ็ดมาอยู่นี่ก็เฮ็ดใส่เองแน่ซื้อแน่จังซั่นล่ะ
ครับ
ที่มันก็งามอยู่ 600ผสมราคามันเนาะ
อืม
<laughs> เฮ็ดเองผมก็ว่ามันก็ดีอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดเองอะนะ
ครับแม่นแม่นอยู่ครับ
เนี่ยครับบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ ผมหลายสิมาซื้อบ่ไหวดอกลงทุนบ่ไหว
ครับ
เฮ็ดเองแน่ได้ละส่วนมากก็เฮ็ดเองแล้วก็ขายให้เขาแน่เขาว่าแบ่งซื้อแน่อันนั้นนี่ก็ให้ไปซื้อๆแน่
อาจารย์
ให้เขาอ่อนตะแกรงพัดลมมาให้ก็เฮ็ดให้เขาซื่อๆก็มี
โอ้มองหอยหลายกงเฉลยมีบ่ครับนกเฉลยมีบ่
นี่แต่ว่าผมเอาออกหมดแล้วล่ะล้างหมดแล้วนี่อยู่นี่เฉลยโยงข้าง
อืม
ไอ้
จักเหลือจักโต
หมดเอาออกหมด
นี่หน่อยโทรมาถามผมอยู่เนี่ยว่า
อืม
ผมมีนกให้เล่านะ
เอาขึ้นเบิดแล้ว
ขึ้นหมดแล้ว
โอ้นี่กงว่างตัวอาจารย์
บอกว่าตีอันกูแล้วขึ้นอยู่ต้นไม้อยู่อันพะเนียดนั่นน่ะล่างให้ทำความสะอาดเช้านี่
อ๋อ ครับผม
ล้างออกหมดขี้เกลือล้างออกหมด
โอ้ยครับนี่ครับขี่มีหินแล้วก็มีนี่ครับน่าจะเป็นปู แม่นบ่อาจารย์เอ้ยหนุ่ย
เปลือกไข่
เปลือกไข่ครับผม
กินสุยาง
โอ้ยบำรุงเด้อ
นี่ต้นอาหารของเขาผมก็ไว้นี่เก็บไว้นี่
โอ้พี่น้อง โอ
เมือง้
ยสุดยอดอีหลี
นี่ก็ ข้าวกำข้าวเหนียวข้าวกำ
ครับข้าวเหนียวข้าวกำ
นี่ ผสมอันนี้
ผสม
ผสมไข่ไก่แจ้นี่
เออ
ผสม
ที่
ผสมไข่ไก่แจ้
นี่วิลเลตนี่วิลเลตผสมไข่ไก่แจ้สำหรับนกต่อนี่ก็ทั่วไปนี่
ครับ อืม
นี่หลายอย่างอาหารผมให้เขานี่
อาหาร
เม็ดหญ้าเม็ดยักษ์ตัวยังอยู่นี่ล่ะ
โอ
เอา
้
ไข่ไก่แก่มันคันดีบ่
ย
ที่
สำหรับนกต่อ
ใช้เสื้อเบอร์ใด
เสือผมบอก XL
XL บ่
XL
เดี๋ยวจัดให้
42
<laughs> นี่เสียแบบนี้นะคือกัน
บอกผมว่าเวลาผมเข้าเมืองกาญแล้วใส่เสื้อสีแบบนี้นกมันย่านผมก็เลย
เออแม่นแม่น
แน่นแน่นแน่นลายทางออกดำๆมืดๆแบบนี้นะ
เออแม่นอยู่แต่ว่าของเขามันแปดโพด
เออสีมันจะ
แมน
มันแปด
แก้ปวดเนี่ยสี
เวลาเข้าป่าแล้วนกมันเห็นเขาก่อนนะ
เมืองการก็ขึ้น
ขึ้นบักนั่นน่ะสุดยอดเลยบักที่อยู่อันต้นมะขามคู่มือนี่
นี่มันเถียงกับ
จักกุก
ที่แรกผมว่า
รถผม
จักกุก
กุกเดียวนี่แหละมันจะเป็นอันเขาเอิ้นเลียวแก้มบอกเดียวกับอันมีกุกแน่บ่มีกุกแน่ซั่นน่ะ
แม่นครับผมขออนุญาตเอามาเบิ่งได้บ่ครับ
อยู่ในป่าพุ่นเบิ่งบ่ล่ะ
เรียป้าไม่
เสียบไว้คาบะเนียดอยู่บ่
อยู่พุ่นนี่เอาขึ้นอยู่พุ่นมันก็ขันอยู่พุ่น
ไปยังได้อยู่กูขาม ขัดอยู่ไหนเถียงกับรถ
นั่นล่ะ
เถียงกับรถเขาอยู่ในรถน่ะ
อัน ไปนำเขาครั้งแรกเขาก็ว่า
เถียงกับรถเถียงกับนกผมหรือนกเจ้า
ซึ่งสองตัวเลยในรถ
<laughs> นกเขาเถียงกันในรถผมเอาพะเนียดมาแก้
โอ
นำอาจารย์แว่นก็เลยอาจารย์แว่นก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นนำมันอาจารย์ท่านหนึงระหว่างที่
้ อืม นี่ผมก็สั่งพันเนี่ยแล้วสองแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้นะ
มีอาจารย์ผู้หนึ่งมาปวนเอาผมก็ขายเขาต่อไปอีก
ตั้งนั้นก็เฮ็ดทันบ่
บางบัวทองหุ่น
ผมกำลังเห็นอยู่เลยนี่
โอ้
วันนี้มีผู้หนึ่งอยู่ ร้อยเอ็ดโทรมาถามสั่งเสียน้ำผมส่งไปคนอยู่มืออื่นนี่แหละหลังหนึ่งแต่โพดท้อง
อ๋อ มาปวนเอาไหมผมก็บอกโอ้บ่มีแล้วพันเนี่ยฝึกนกก็บ่มีอันกระจมกระโจมก็ซื้อมาเขาก็มาปวนไปอีกเด้อนี่กระโจมมาจากเจ้าน่ะ
ให้มันไปรถ
ปวนไปแล้วบอกบ่มีฝึกนกมาเนี่ยนกเขาถ่าฝึกอยู่มันบ่มีเห็นนะ
โอ้ย
มันต้องมีสาวมีจักอันครับ
เจ้า
สาว
ตอนนี้เหลือสองที่แรกมีสี่ ถึงอาจารย์สองอาจารย์ <laughs> มาปวนแบ่งให้เขาไปอีก
ผู้ใดมาป่วนให้
อันนี่แหละอันที่พ่อใหญ่แวนไปปวนแล้วนกแล้วเนี่ยบอกบอลนั่นน่ะ
โอ้
มาปวนไปอันนึงแล้วก็อันอาจารย์ต้น
อาจารย์ต้น อาจารย์ต้นก็รู้จัก
จากไอ้นั่นแหละก็ไปเมืองกาญน้ำเล้าหั่นล่ะ
<laughs> ต้น อ๋อ
นั่นล่ะนั่นล่ะล่าสุดนี่เลยไปนี่ก็ว่าอีก2
อืม
อาทิตย์ก็ที่เข้าอีกนี่
เด
บอกแล้ว
เอาไปกับพี่รถพี่รถไปต้องการว่ากับพี่รถอ่ะ
อีก2 อาทิตย์ ตำรวจได้ไปกับตำรวจจะเกี่ยวบ่
ตลอด
อ้วน
รถอ้อมใหญ่แหม
โอ้มีพระบุตรแดงๆขี่โพโพเลย
โอ้ บอนั่นยัง
เปิดไปกับเส้นตุ่นมันจะยิงแล้ว
ยังมันบ่ แต่ต้นรู้จักเราอยู่ไปต่อพ้อกันอยุ่นปีกายนี่ไปพ้อกันอยุ่นคลองจินดาครับผมไป้เล่น
จาก โอ นี่เมื่อเช้านี่กระทบมาซ้อนอยู่นี่บอกว่าเข้าวัดทำไมเดี๋ยวก็ต่ออยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังต่ออยู่หั่น
เอ
อาจารย์ต้นนั่น
ไปนำกัน
อยากออกอยู่แต่ว่ามันขาทางนี่แหละ
โทรไปหาเขา
โทรหาอาจารย์ต้นบ่
บ่โทรหาถังน้ำแข็งอ่ะ
โทรแล้วไลน์ไปแล้วก็ยังเงียบบ่ตอบยังบ่ตอบ
เขาวางเลย บ่ตอบกับมันบ่มาดอกมื้อหลังจังค่อยมา มื้อหลังจังค่อยนั่น
ถังหัวครับ
โหคือว่ากันแค่ทิมเลยกันเนาะออทิมออแล้วก็ทิมเป็นสนิมได้ป่ะเนาะทำบ่ล้างไว้ยังบ่เนาะ
อืม
แม่นก้นมัน
โอ้
เพราะว่ามันเกลือมันอัดอยู่มันกัด
เออมันมีเกลือน้ำแข็งกันเบิดเนาะ
น้องโอ้ยอาหารเด็ดอีหลี
อันนั้นอันผมอนุญาตให้เปิดเลยอันในกล่องมัน
มีน้ำแดง
กล่องโฟมมันกล่องโฟมมัน
เอ้า
เปิดเบื้องโลด
เปิดไปได้ไป
เปิดแล้วยกขึ้นเลย
แบบใดครับอาจารย์แว่น
มีงูวะ
แรงเก็บอาหารเพิ่น
เอาครับนี่ครับโอ้นี่ครับข้างอาหารครับมื้อนี้
โอ้ ข้างอาหารโอ้ข้าวเม็ดน้อยครับผม วินเลส วินเลสโอ้ยแน่นอนแต่ว่า
เก็บไปดีนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เปลือกไข่
อันที่ตากอยู่หันกาอันข้าวเปลือกข้าวกำด้วยหัน
นี่ครับพี่น้องพุ่น
โอ้เขาเปิดเขากำ
มีฮอดไอ้อันนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องไอ้กระดองหมึก
กระดอง
น้ำมันตับปลาโอ้ยสุดยอดอีเด้อว่ะ
ว้าเดี๋ยวขักอยู่ตอนนี้ โอ้ผมยังไม่ได้กินยังกินได้ข้าวเปลือก
<laughs> เอ้า อันนี้นี่พี่น้อง
ข้าวเปลือกข้าวกำข้าวเหนียว
โอ้อันนี้ข้าวเปลือกข้าวกำข้าวเหนียวครับพี่น้อง
ไปเขากำครับ
พุ่นอันนั้นกระตากไว้ครับผมเป็นเม็ดอันนี้ข้าวเปลือกข้าวกำพี่น้อง โอ้สุดยอดอีดีว่ะ อาจารย์แม่น
แกะเบิ่งแกะเบิ่ง
เออเขากำไป
แม่นครับ ข้าวกำมีดีว่ะพี่น้องพูน โอ้สุดยอดอีดีอาจารย์เอื้อยหนุ่ย
โอ้ ได้กินข้าวกำหมดเด้อนี่ไหมฮะมาตาบ้านมาครับเนี่ย
ได้กินข้าวกำ
เอามาจากบ้านเอามาจากบ้าน
นกผมยังเอ้ยได้กินข้าวกำเลย สุดยอดอีดีว่ะ
ครับแต่คนยิงไข่
ครับ
แมน
โอ้แต่กรงเราที่เราเอามาใหม่สวยเนาะ สวย
งามเลยผม
นะพี่น้อง
600
ตัวหนึ่ง อยู่ทุกพูนครับผมอยู่ในป่าพุ่น
ถามในป่า
อาจารย์เอ้ยหนุ่ยเอาขึ้นไว้ในป่า ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับผม อยู่นี่ก็นี่ครับ ซอยอีหยังก็อาจารย์เอ้ยหนุ่ยซอยครับวิรุ่น
นี่บอก วิรุณ
ซอยวิรุ่นครับผม
ศาลออกมาตั้งศาลตายาย
ซอยวิรุ่น
ศาลตายายหมู่บ้านอิมพังพร
สุดยอดเลย ประมาณนกเนี่ยประมาณ ถ้าผมไล่เบิ่งเนี่ยประมาณ เกือบจะ20ครับ เนาะอาจารย์กันเนาะเกือบจะ20เดี๋ยวไปคุยกับเราอีกจักหน่อย
อยู่ต้นขามอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
ตัวหนึ่งที่ต้นไม้ไหม ให้มาที่ต้นไม้
ไปเบิ่งอยู่ต้นไม้ อาจารย์แว่นคือตบข้างหนึ่งนะครับนกเล่าอยู่นี่ครับ โอ้คือตบข้างหนึ่ง ที่เด็ดครับที่เด็ดของอาจารย์เอ้ยหนุ่ยครับอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับเห็นแตะพะเนียด อ๋อครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปคุยกับเราข้าวหนึ่งครับสิพาอาจารย์แว่นออกไปเดินป่า ครับ เราติเก็บเข่าครับผม
เอามาตาก
โอ้เอามาตากอีก สุดยอดดีๆว่ะ อาจารย์แว่น ว่า <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันว่าเคยเห็นว่า
หลายนกเลยครับ
ผมบ่เคยเห็นแล้วผมก็ว่าบ่เคยเห็น
ไอ้ว่าเบิ่งกรงนกเพิ่นได้สะอาดยังไงเบิ่งของเฮาได้สะดอกเฮาเขียวยังเหี่ยวอยู่ซั่นดอก
แม่น โอ้พอดีแหละอันนี้แพงวะนี่
เก็บโลดเก็บ
นี่
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลยเนาะอาจารย์แว่นเฮาเนี่ยเอาไปแซมพะเนียด
เดี๋ยว
ครับ
นับประตัดจริงเหรอ
20ได้บ่ครับอาจารย์เอ้ยหนุ่ย
นกบอก
ครับ
บ่ถึง
บ่10เท่าไหร่
13
13บ่
3ตัว
13ตัวน่ะ
เอาไงเอาตัดเอา
สุดยอด
ไปนี่บ่เอา
คนรักนกครับผมพี่น้อง เก็บไว้เราก่อน ว่าสิชวนเราไปนำเรา สิบ่ได้ไป นะครับ แวะมาเยี่ยมเยียนครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนแวะมาถามข่าวกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมไปเอาข้างนอกหรอก
นี่ บ่เอาบ่
สรุปแล้วสิไปนำบ่อาจารย์เอ้ยหนุ่ยน่ะ
บ่ได้ไปดอกมื้อ
เราไปดอก
บ่ได้ไปแม่นบ่
นี้ถ่าตังก่อน 2 มื้อแล้วตังสนิมครับ
เราถ่าตังไอติมเฮาสิได้ไปเฮา
ครับจังใดก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอาจารย์เอ้ยหนุ่ยผู้หนึง
ครับ เบิ่งระบบบังนั้น
เบิ่งแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นพะเนียดไว้จักข้าง
สอง
เอามันก็ลันขังหนึ่งบ่
คือลานข้างหนึ่ง
เอ้าบ่มันติดบ่
บ่มีนกเด้
ติ
เออ
<laughs> มันเรียบร้อยแล้วอ่ะ
สองขึ้นพะเนียดสองนา
ครับ
ฟัง
นี่ล่ะ
นี่ล่ะฟังนี่รัดแล้ว
ลั่นบ่
ครับ
อ้าว
เอาอาจารย์เอ้ยหนุ่ยฝากติดตามนะครับ
โอ้
จังใดขอฝากติดตาม
ยังบ่ทันได้มีผลงานเดี๋ยวรอถ่าให้มีผลงานก่อนจะค่อยฝากเนาะ
เอาครับผมจังใดผมขอขอบคุณครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านอาจารย์เอ้ยหนุ่ยขอบคุณอาจารย์เอ้ยหนุ่ยหลายๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิป
แม่น ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม
หน้านะครับเนาะ ไงขอฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้องคอยเจอกันไหมครับผม
ของป่วยอยู่ตรงนั้น ก็ยังได้ยินเสียงอยู่บางที